หลักการอัดหน้าจอ จะต้องเอา body มาวาง แล้วเอาจอไปวาง แล้วค่อยใส่ โอ ซี เอ ใช่ไหมพี่
ก็เอา body เช็ดจอสะอาดก็กระจก
เช็ดจอให้สะอาด
โอ ซี เอ มาเลยเนี่ย
จก โอ ซี เอ
กระจกติด โอ ซี เอ อ่ะ
จกติด โอ ซี เอ นะครับ ตัวนี้ ก็คือ การอัดหน้าจอ ซึ่ง กระจกแตกแต่ว่า ตัวจอนั้นยังดีอยู่ มัน แท้มากับโรงงานก็
ลอกเอา
ลอกเอาไว้ใช้เปลี่ยนให้ลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ราคาก็โทรถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก ห้า พี พี Mobile Service จัดจำหน่ายและซ่อม ครบวงจร ใช่ไหมพี่ ดูนะครับ อุปกรณ์เนี่ยครับ ทำได้หมดนะครับ อันนั้น อันไหนทำไม่ได้ก็ส่งต่อ พูดเล่นนะครับผม นี่นะครับ ทาบหน้าจอไปแล้วลืมขั้นตอนสำคัญเลย ก็ทาบเสร็จแล้วเราก็งัดออกนะครับผม งัดออก
แต่ยากหน่อยแล้วตัวนี้เพราะว่า
นี่ อย่าให้สายขาด เรามาเข้าเครื่องตราเขาควายนะครับผม ส่งตรงจากประเทศแอฟริกา พูดเล่นนะครับผม วันนี้ก็เข้าเครื่องอบนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ มาตรฐานแล้วเครื่องจะเด้งออกเลยนะครับผม นี่นะครับ อืม เปิด เปิด นี่ครับผม หลักการลอกจออะไร อัดหน้าจอ เดี๋ยวผ่านไปจะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีครับ ก็ ครบแล้วนะครับผม ครบแล้วเดี๋ยวเปิดดูนะครับ นี่นะครับ ถ้า
สั่งวันนี้บ่ายๆพรุ่งนี้เอาเลย
ไม่สวยก็จะอัดใหม่นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ
อยู่บ้านไหนอ่ะ อยู่วัฒนรักเนาะ แต่ว่าพวกทำขี้เหล็กก็มาสั่งบ่อยเด้ช่วงหน้าทุเรียนทุเรียนทุเรียนอ่ะ ไหนสวยไหมล่ะ
สวยเหมือนนางฟ้า
โอ้โหสวย สวยยังกำลังฟ้า อืม
ผ่านไหมพี่
ผ่านครับ
ผ่านนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม ร้าน พี พี Mobile ซ่อมและจัดจำหน่ายจากรถยนต์นะ <laughs> ไม่ใช่นะมือถือนะครับ พูดเล่นนะครับ